ทำชั่วคนเชื่อง่าย แต่ทำดีต้องใช้เวลาพิสูจน์ ต่อไปเป็นรายการเยาวชนยุคพอเพียงจากภูผาฟ้าน้ำเจ้า
เจริญธรรมสมดีค่ะ พบกับหนูน้ำชฎาพรอุดมโสภกิจ กับรายการเยาวชนยุคพอเพียงกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้หนูน้ำจะพาท่านผู้ชมไปที่ราชธานีอโศกค่ะ เมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีพิธีรับกฎของนักเรียนสัมมาสิกขาที่จบการศึกษาชั้นม หก และปวช ค่ะสำหรับรุ่นนี้มีชื่อว่ารุ่นคืนชีวิตให้แม่มูลไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ค่ะคณะครูและนักเรียนสัมมาสิกขาทุกคนค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่พวกเราได้มีความปิติยินดีกันทั่วหน้านะคะที่ชีวิตของนักเรียนสัมมาสิกขาได้มาถึงเส้นชัยแล้วค่ะและในวันนี้จะมีพิธีรับกรดของนักเรียนสัมมาสิกขาที่จบการศึกษาชั้นม หก และจบการศึกษาในระดับปวชของวิทยาลัยอาชีวศึกษาศรีษะอโศกและวิทยาลัยอาชีวศึกษาสัมมาสิกขาวิชารามนะคะซึ่งในปีนี้มีนักเรียนที่จบการศึกษาทั้งสิ้น สามสิบสี่ สามสิบสี่ คนนะคะนักเรียนต้องเรียนรู้ปฏิบัติธรรมกันต่อไปซึ่งกรดเป็นสัญลักษณ์ของชีวิตของนักปฏิบัติธรรมค่ะสำหรับนักเรียนที่จบการศึกษาในระดับม หก และปวช ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีทั้งหมด สามสิบสี่ คนรุ่นนี้ชื่อว่ารุ่นคืนชีวิตให้แม่มูลค่ะ
นั่นเดี๋ยวก็ไหนว่าตั้งชื่ออนุสรณ์อะไร
หลังจากที่ตั้งชื่อว่าสร้างอนุสรณ์กตัญญูตานาวาบุญนิยมก็มีมติสุดท้ายค่ะชื่อว่าคืนรุ่นคืนชีวิตให้แม่มูล้
โอ มีคนทักว่าชื่ออะไรมันจะเท่ขนาดนั้น
นะคะ
ชื่อรุ่นนี้
ค่ะชื่อค่ายค่ะสร้างอนุสรณ์ค่ะแต่ชื่อรุ่นก็คือชื่อรุ่น คืนชีวิตให้แม่มูลนะคะ
อ่า
ค่ะ
โอ้ ใหญ่นะ
โรงเรียน
จำไว้นะในรุ่นคืนชีวิตให้แม่มูลมาช่วยกันนะมาช่วยคืนชีวิตให้แม่มูลนะ อ่าเป็นเรื่องใหญ่นะเป็นเรื่องสาเป็นเรื่องวิเศษ
ค่ะลำดับแรกของนักเรียนม หก จากโรงเรียนปฐมอโศกนะคะสัมมาสิกขาปฐมอโศกหนึ่งนายทุ่งภูไพรจำรัดการค่ะ สองนายไฟเทียนธรรมชัยนุค่ะ
โลกร้อนเพลิงกามเหยียดย้ำกันบัญชีวี สู่ยุคมืด
สามนายภูสายลมเลื่อนพลับ
ใจไร้คุณธรรม ก่อนนั้น ลูกหลง โลภโกรธนักรัก
สี่นายหานพุทธยสุรี
พ่อน้อมนำกมล เมตตาชนเกิดสุขล้ำ
และห้า นายดอกดินเผ่าโสภาค่ะ
เย็นใจ จึง
ลำดับต่อไปเป็นนักเรียนจากโรงเรียนสัมมาสิกขาสันติอโศกนะคะ หนึ่งนายเพชรสีไฟดียิ่งค่ะ
ศีลธรรมฟื้นคืนโลกา พ่อที่รัก พ่อที่กิน พ่ออุทิศให้ทั้งชีวิต
สองนางสาวดาวรักฟ้า อัฐสุวรรณ
ญาณพลี เพื่อมวลชนพ้นทรมาน เหนื่อยเข็ญเพียงใด พ่อไม่เคยท้อเลยนำพา สร้างสรรค์
สาม นางสาวฟ้าเพ็ญเดือนเตระนกายโย
คลอน กราบเท้าซาบซึ้ง ถึงค่าบุญคุณพ่อฉัน ช่วยเหลือหรือ
สี่นางสาวเพ็ญเพียรพุทธมิตรขบ
ทุกร้อน จะขอ แทนคุณ แผ่ผลบุญเอื้ออาทร ร่วม
และห้านางสาวพุทธเพ็ญธรรมวังยาวค่ะ ลำดับต่อไปเป็นนักเรียนโรงเรียนสัมมาสิกขาภูผาฟ้าน้ำหนึ่งนายภูเพชรไพร เจตจริพันพงศ์ค่ะ สองนายเทพตะวันสุริยา สามนายแยบยนต์พิลาชัย
พ่อที่รัก พ่อที่กิจ พ่ออุทิศให้ทั้งชีวิต
สี่นางสาวดังดินทรายอินโส
พลี เพื่อมวลชนพ้นทรมาน เหนื่อยเข็ญเพียงใด พ่อไม่เคยท้อ
และห้านางสาวน้ำดินไพรขันธนาเดชค่ะ
ฝ่า
ลำดับต่อไปเป็นนักเรียนโรงเรียนสัมมาสิกขาศรีสะอโศกค่ะ ลำดับที่หนึ่งนางสาวน้ำนวลดาวป้อมมารดอน
ถึงข้าบุญคุณพ่อชัด ช่วยเหลือหรือคนสั่น ข้ามธาราฝ่าทุกร้อน จะขอแทน
สองนางสาวหยกสีฟ้าเนืองแก้ว
อาทร ร่วมพ้องพระราดอน โพธิสัตว์ปัดเป่าปวงภัย
สามนางสาวเพชรกลางทรายอวยพร ลำดับต่อไปเป็นนักศึกษาที่จบระดับปวชจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาศรีสะอโศกค่ะ หนึ่งนางสาวภูกลางทานธรรมทอง
สิบนิ้วลูกนี้น้อมกราบลงตรงแทบเท้า พ่อพระผู้พาก้าวพ้นอบายได้
สองนางสาวแก้วอินทรีกุลสุวรรณ
โลกร้อนเพลิงกามเหยียดย้ำกันบัญชีวี สู่ยุคมืดกาลี แลงน้ำใจไร้คุณธรรม
และสามนายเพชรพลังดินวงศาลีค่ะ ลำดับต่อไปเป็นนักเรียนที่จบจากโรงเรียน สัมมาสิกขาหินผาฟ้าน้ำนะคะนางสาว หินทานธรรมฐานวิสัย
เมตตาชนเกิดสุขล้ำ ดับ
สีมา
ทุกข์เย็นใจ จึงเห็นจริงแจ้งบุญกรรม
สีมา อ๋อไฟเทียนฝันเกรง
รังสังคมต่ำ
นางสาวไฟเทียนฝันเกรงชื่อนะคะสีมาอโศก และ นักเรียนจากหินผาฟ้าน้ำนางสาวหินทานธรรมฐานวิสัยค่ะ
พ่ออุทิศให้ทั้งชี
อันนี้คือ ไฟเทียนฝันเกรงชื่อค่ะ
เลือดเนื้อวิญญาณพลี เพื่อมวลชนพ้นทรมาน
ต่อไปเป็นนักเรียนจากโรงเรียนสัมมาสิกขาราชธานีอโศกค่ะลำดับที่หนึ่งนางสาวขวัญข้าวอัมพุทธ
ท้อเลยนำพา สร้างสรรค์ฟันฝ่า อุปสรรคร้ายพลันคลายคลอน
สองนางสาวทะเลดาวสุวไกร
ซาบซึ้ง ถึงค่าบุญคุณพ่อฉัน ช่วยเหลือหรือพ้นสัตว์ ข้ามธาราฝ่าทุกข์ร้อน
สามนางสาวกระบี่ฝันปัตนาโถ
แทนคุณ แผ่ผลบุญเอื้ออาทร ร่วมพ้องพระราดอน โพธิสัตว์
สี่นางสาวหินทรายฟ้าละมูลมอน ต่อไปนางสาวน้ำดินทรายแซ่ทรงค่ะ และนางสาวฟ้าสายธรรมขำตาค่ะ ลำดับต่อไปนะคะเป็นนักศึกษาที่จบระดับปวชจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาสัมมาสิกขาวิชาราม
ทิศให้ทั้งชีวิต เลือดเนื้อวิญญาณพลี
หนึ่งนายทุ่งดินแดงด้วง
ทรมาน เหนื่อยเข็ญ เพียงใด พ่อไม่เคยท้อเลยนำพา สร้างสรรค์
สองนายเพชร
ฟัน
ภูไพรวาจาดี
อุปสรรคร้ายพลันคลายคลอน กราบเท้าซาบซึ้ง
สามนายตะวันพุธปัตนาโถ
พ่อชัด ช่วยเหลือหรือคนสั่น ข้ามธาราฝ่าทุกร้อน
สี่นายป่าผาพุธหอมหวน
แทนคุณ แผ่ผลบุญเอื้ออาทร ร่วมพ้องพระราดอน โพธิสัตว์ปัดเป่าปวงภัย
และ คนสุดท้ายนายพวงดอยอินทองศูนย์ค่ะ ค่ะนักเรียนสัมมาสิกขาที่จบการศึกษานะคะก็จะมี สารานิพนธ์มอบให้พ่อครูได้นำไปอ่านนะคะสรุปบทเรียนชีวิตและในช่วงลำดับต่อไปนักเรียนทุกคนค่ะจะร่วมร้องเพลงบินตามพ่อนะคะ
ค่ะ กราบนมัสการหลวงปู่กราบนมัสการท่านสัมมนาท่านศรีขมาศค่ะณวันนี้นะคะ พวกหนูอยากจะ กราบขอบพระคุณหลวงปู่แล้วก็ท่านสัมมนาท่านศรีขมาศ และคณะอานะคะ ที่สอนและมอบจิตวิญญาณดวงใหม่ให้แก่พวกหนูทุกคน อีกอย่างก็คือ สอนให้พวกหนูรู้จักคุณค่าของความเป็นคนนะคะ พวกหนูจะมีวันนี้ไม่ได้เลยนะคะถ้า ไม่มีคำสอนของทุกท่าน ที่เคยบอกที่เคยสอนทุกวันนะคะ รับจากวันนี้ไปแล้วบางคนอาจจะไม่ได้อยู่ในอ้อมกอดของท่านสมณะท่านสิกขมาศหรือคณะอาแล้ว แต่ว่าพวกหนูจะนำคำสอนต่างๆไปปฏิบัติตามนะคะ สุดท้ายนี้พวกหนูอยากจะมอบบทเพลง บินตามพ่อนะคะ ให้แก่หลวงปู่ค่ะ เชิญเพื่อนๆทุกคนลุกขึ้นค่ะ
เหน็บหนาวจวนเจียน
หมดแรงบนดินฝ่าฟ้าคลื่นลมทะเลเมฆหมอก กลางปีกน้อยน้อยบินตามพ่อไป จะสูงจะสุดท้ายท้าไม่หวั่นฝ่าฝันสุดฟ้าจะไกลเท่าไร จะบินตามแรงไป ให้ไกลสุดแรง จะฝันตามแรง จะบินตามแรง บนท้องฟ้าสีครามจะพยายามต้านลม จะฝันตามแรง ลูกแรงจะบินตามฝัน บินให้สุดใจ ไปให้สุดฝัน แดดร้อนลมแรงจะทานจะทน ฝึกฝนบินบนพลาลงต่ำ เรียนรู้ซ้ำๆเพิ่มความมั่นใจ พ่อสอนให้แกร่งกล้าทวนกระแสอย่าเผลอไปหลงติดความสบาย โรยรินน้ำใจให้กันและกัน ลูกแรงองอาจไม่ยอม โบยบินตามฝูงแรงไป ขอบฟ้ากว้างไกลเพียงใดไม่หวั่นไหว ลูกแรงจะบินตามฝัน โบยบินตามฝูงให้ทัน จะยากเพียงใดฝ่าฟันเผชิญกับปัญหา บินต่อไป ให้สุดใจ ลูกแรงองอาจไม่ยอม โบยบินตามฝูงแรงไป ขอบฟ้ากว้างไกลเพียงใด ไม่หวั่นไหว ลูกแรงจะบินตามฝัน โบยบินตามฝูงให้ทัน จะยากเพียงใดฝ่าฟันเผชิญกับปัญหา บินต่อไป ให้สุดใจ บินต่อไป ให้สุดใจ
ค่ะเพราะการจบม หก ไม่ใช่เป็นการจบการศึกษาของชีวิตเราจะต้องเรียนรู้กันต่อไปโดยเฉพาะเราต้องเรียนรู้การปฏิบัติธรรม ให้มีหลักประกันสำคัญที่สุดในชีวิตนะคะ ซึ่งพวกเราก็คงจะต้องตระหนักและก็ซับซาบไว้นิดในวิญญาณของเราว่าเราแม้จบม หก แล้วแต่ยังคงมีความเป็นญาติธรรมที่จะต้องเรียนรู้และมาใช้ชีวิตร่วมกันค่ะสำหรับพิธีกรรมการรับกฎในวันนี้ก็คงจะเสร็จสิ้นลงเดี๋ยวเราจะกราบคารวะพ่อท่านหนึ่งครั้งนะคะหลังจากนั้นนักเรียนม หก รวมกลุ่มนะคะรวมทุกโรงเรียนถ่ายรูปร่วมกับพ่อครูและก็นักเรียนม หก แต่ละพุทธสถานถ่ายรูปกับพ่อครูนักเรียนม หก แต่ละพุทธสถานถ่ายรูปกับ สมณะประจำพุทธสถานและก็ ครูนะคะในส่วนของนักเรียน ห้องเรียนอื่นๆก็คงจะไปรับประทานอาหารกันในช่วงนี้ขอเชิญทุกคนกราบคารวะค่ะ กราบคารวะธรรมหนึ่งครั้งค่ะ ค่ะให้นักเรียนม หก ทุกคน มาบริเวณด้านหน้าตรงพ่อครูเลยนะคะจะถ่ายรูปมวลกลุ่ม ถือกรดมาด้วยนะคะถือกรดมาด้วยทุกคน นักเรียนช่วยเอาต้นไม้ออกทุกต้นด้วยนะคะ นักเรียนช่วยกันเอาต้นไม้ออกนะคะ
พ่อพระผู้พาเก้าพ้นอบายนายโลกี โลกร้อนเพลิงกามเหยียดย้ำกันบัญชีวี สู่ยุคมืดกาลี
ค่ะ สำหรับ ปีการศึกษา สองพันห้าร้ ห้าสิบห้า นะคะ นักเรียนที่จบ ในระดับของม หก ก็มาจากทั้งเจ็ดโรงเรียนนะคะซึ่งในโรงเรียน สัมมาสิกขาของพวกเรานะคะก็มีโรงเรียนสัมมาสิกขาปฐมอโศกโรงเรียนสัมมาสิกขาสันติอโศกโรงเรียนสัมมาสิกขาภูผาฟ้าน้ำ โรงเรียนสัมมาสิกขาศรีสะอโศกโรงเรียนสัมมาสิกขาศรีมาอโศก โรงเรียนสัมมาสิกขาหินผาฟ้าน้ำและโรงเรียนสัมมาสิกขาราชธานีอโศกค่ะนอกจากนี้ก็มี นักศึกษานะคะจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาศรีสะอโศกและนักศึกษาจากวิทยาลัยอาชีวะสัมมาสิกขาวิชารามนะคะในปีนี้จบด้วยชื่อรุ่นว่ารุ่นคืนชีวิตให้แม่มูลค่ะ ซึ่งนักนักเรียนนักศึกษาทุกคนนะคะก็เข้าพื้นที่ใน หมู่บ้านราชธานีอโศกตั้งแต่วันที่แปดแล้วนะคะมาร่วมกันสร้าง อนุสรณ์กตัญญูตานาวาบุญนิยมค่ะซึ่งเป็นกิจกรรมสุดท้ายที่นักเรียนสัมมาสิกขามหก ได้มาใช้ชีวิตร่วมกันบำเพ็ญประโยชน์ให้กับชุมชนในครั้งนี้นะคะ ในช่วงนี้ก็เป็นการถ่ายภาพรวมค่ะของนักเรียนทุกโรงเรียนร่วมกับพ่อครูสมณะโพธิรักษ์นะคะ
พ่อที่รัก พ่อที่กิน พ่ออุทิศให้ทั้งชีวิต
หลังจากที่ถ่ายภาพรวม รุ่นแล้วนะคะก็จะเป็นถ่ายภาพกลุ่มแต่ละโรงเรียนนะคะ ก็คงในช่วงเช้านี้คงจะได้ถ่ายภาพร่วมกับพ่อครูเท่านั้นนะคะในส่วนของสมณะประจำโรงเรียนคงจะหาโอกาสที่เหมาะสมถ่ายภาพกันต่อไปนะคะ
นำพา สร้างสรรค์ฟันฝ่า อุปสรรคร้ายพลันคลายคลอน กราบเท้าซาบซึ้ง ถึงค่าบุญคุณพ่อฉัน
โอ้โห น่าประทับใจมากๆเลยนะคะ สำหรับหนูน้ำเองก็อยากรับกลดเหมือนกันค่ะ เพราะว่ากลดเป็นสัญลักษณ์ของนักปฏิบัติธรรม และนักปฏิบัติธรรมคือก็คือผู้ลดกิเลส หลวงปู่เคยบอกว่าการศึกษาที่ไม่ลดกิเลสกู้ประเทศไม่ได้ หนูน้ำอยากช่วยหลวงปู่กู้ประเทศค่ะสำหรับวันนี้รายการเยาวชนยุคพอเพียงได้หมดเวลาลงแล้วค่ะ พบกันใหม่โอกาสหน้า เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
แรงองอาจพยอง ลอยบินตามฝูงแรงไป ขอบฟ้ากว้างไกลเพียงใด ไม่หวั่นไหว ลูกแร้งจะบินตามฝัน โบยบินตามฝูงให้ทัน จึงยากเพียงใดฝ่าฟันเผชิญกับปัญหา บินต่อไป ให้สุดใจ บินต่อไป ให้สุดใจ